ขุนหาญ อำเภอชายแดน ติดกับประเทศกัมพูชา ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดศรีสะเกษ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดระยะทาง หกสิบเอ็ด กิโลเมตร บริเวณพื้นที่ของอำเภอขุนหาญ เดิมเป็นแหล่งชุมชนเก่าแก่ มีผู้คนอาศัยติดต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน ประชากรประกอบด้วยชนสามเผ่าคือ ส่วย เขมร และลาว สันนิษฐานว่าชนดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ก่อนในบริเวณแถบนี้น่าจะเป็นชาวส่วยหรือกุย ในยุคต่อมาจึงมีชาวขอมหรือชนที่ใช้ภาษาเขมรเข้ามาอยู่อาศัย กระจายกันตั้งบ้านเรือนจนกลายเป็นชุมชนใหญ่ สำหรับชนชาวลาวได้ทยอยอพยพข้ามลำน้ำโขงเข้ามาตั้งหลักแหล่งในภายหลัง ดังเหตุการณ์ในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี หลวงปราบหรือเซียงขัน ได้นำไพร่พลจากเมืองนครลำดวนร่วมกับทัพหลวง ไปทำสงครามกับกรุงศรีสัตนาคณหุต เมื่อได้รับชัยชนะ ได้กวาดต้อนชาวเมืองเวียงจันทร์มาเป็นจำนวนมาก กระจายกันอยู่แถบบริเวณอำเภอต่างๆของจังหวัดศรีสะเกษ อีกเหตุการณ์สำคัญในต้นกรุงรัตนโกสินทร์ รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม กลุ่มทหารลาวของกองทัพเจ้าอนุวงศ์ที่แตกพ่ายจากเมืองนครราชสีมา ไม่ยอมกลับไปเวียงจันทร์มีผู้นำคนสำคัญที่นำสมัครพรรคพวกตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขตอำเภอขุนหาญได้แก่ กลุ่มของนายเอก ตั้งถิ่นฐานอยู่แถบบริเวณตำบลกันทรอม ซึ่งต่อมาเรียกหมู่บ้านนี้ว่าบ้านตาเอก และกลุ่มของนายหาน ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บริเวณบ้านแดง นายหานนับเป็นผู้นำคนสำคัญที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ มีโอกาสทำราชการกับเจ้าเมืองขุขันธ์จนมีบรรดาศักดิ์เป็นขุน หมู่บ้านที่ตั้งหลักแหล่งอาศัยอยู่ จึงถูกเรียกว่าบ้านขุนหาญ และได้มีการนำชื่อขุนหาญมาตั้งเป็นชื่อตำบล ชื่อกิ่งอำเภอ และชื่ออำเภอในโอกาสต่อมา เดิมพื้นที่อำเภอขุนหาญขึ้นอยู่กับอำเภอกันทรลักษ์และอำเภอขุขันธ์ ได้แยกการปกครองตั้งเป็นกิ่งอำเภอขุนหาญเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบแปด หลังจากนั้นต่อมาเป็นระยะเวลาสามปีได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะกิ่งอำเภอขุนหาญเป็นอำเภอขุนหาญ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด อำเภอขุนหาญ มีเนื้อที่ทั้งหมด สี่แสนแปดหมื่นสามพัน ไร่เศษ มีประชากรประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน แบ่งการปกครองออกเป็น สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบสาม แห่ง เป็นเทศบาลตำบล หก แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล เจ็ด แห่ง มีสถานศึกษาที่เป็นการศึกษาในระบบ เจ็ดสิบเอ็ด แห่ง เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขต สี่ จำนวน หกสิบสอง แห่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่ ยี่สิบแปด จำนวน หนึ่ง แห่ง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ เจ็ด แห่ง และสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา หนึ่ง แห่ง ประชากรของอำเภอขุนหาญส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีรายได้เฉลี่ยประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาทต่อคนต่อปี ด้วยภูมิสังคมที่โดดเด่น ตั้งอยู่ในชัยภูมิที่เหมาะสม มีต้นทุนทางธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ทั้งดิน น้ำ และป่า อำเภอขุนหาญ จึงเปรียบเสมือนอัญมณีน้ำงามของที่ราบสูง เป็นรัตนชาติแห่งจังหวัดศรีสะเกษ ทางตอนใต้ของตัวอำเภอ มีเทือกเขาพนมดงรัก ทอดยาวเป็นแนวแบ่งเส้นพรมแดนกับประเทศกัมพูชา ห่อคลุมด้วยผืนป่า ที่ยังคงความเขียวขจี อุดมสมบูรณ์ด้วยพันไม้และสัตว์ป่านานาชนิด ถูกกำหนดให้เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและเขตป่าสงวนแห่งชาติ เป็นแหล่งต้นน้ำลำห้วยหลายสาย อาทิเช่น ห้วยทา ห้วยตาจู ห้วยจัน และห้วยตะแบง สายธารแห่งลำห้วยเหล่านี้ ก่อนไหลลงสู่พื้นราบ ได้เนรมิตน้ำตกที่บริเวณเชิงเขาในเขตอำเภอขุนหาญถึงแปดแห่ง น้ำตกที่งดงามเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงได้แก่ น้ำตกห้วยจันทร์ ตำบลห้วยจันทร์ และน้ำตกสำโรงเกียรติ ตำบลบักดอง นอกจากสายน้ำแห่งลำห้วยจากเขตป่าเขา สวรรค์ยังได้ประทานหนองน้ำธรรมชาติกระจายเป็นแก้มลิงทั่วไปบนพื้นราบ ประกอบกับมีการก่อสร้างระบบชลประทานจากอ่างเก็บน้ำที่สำคัญสี่แห่งได้แก่ อ่างเก็บน้ำห้วยทา อ่างเก็บน้ำห้วยตะแบง ตำบลบักดอง อ่างเก็บน้ำห้วยตาจู ตำบลกันทรอม และอ่างเก็บน้ำหนองสิ ตำบลสิ ส่งผลให้อำเภอขุนหาญได้ชื่อว่า เป็นแผ่นดินแห่งเกษตรกรรม เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของจังหวัดศรีสะเกษ บนพื้นราบทั่วไป นอกจากจะเป็นแหล่งผลิตข้าวนาปี หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ไร่ ยังมีพื้นที่ทำนาปรังได้ถึงปีละประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ไร่ การที่เกษตรกรหันมาสนใจทำสวนยาง จนมีพื้นที่ปลูกยางพาราถึง หกหมื่นหนึ่งพัน ไร่ ก็สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ ยกระดับฐานะของเกษตรกรผู้ปลูกยางได้อย่างรวดเร็ว ภายในระยะเวลาไม่กี่ปี ความมหัศจรรย์ของคุณภาพดินบริเวณที่ราบเชิงเขาพนมดงรัก เป็นแหล่งปลูกผลไม้ได้ทุกชนิด นอกจากเงาะทุเรียนที่หอมหวานขึ้นชื่อ สตอที่ปลูกก็มีรสชาติมันไม่แพ้สตอจากแดนใต้ คำร่ำลือถึงคุณภาพของลองกอง มังคุด ลิ้นจี่ และผลไม้อื่นอีกหลากหลายชนิด ได้นำพาชื่อเสียงมาสู่อำเภอ ในนามของดินแดนแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร เกิดงานเทศกาลที่สำคัญยิ่งใหญ่ของอำเภอคือ งานเทศกาลผลไม้และของดีศรีขุนหาญ ซึ่งจัดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายน หรือเดือนกรกฎาคมของทุกปี นอกจากมรดกทางธรรมชาติ ที่ทำให้อำเภอขุนหาญได้ชื่อว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแล้ว คนขุนหาญทั้งสามเผ่าพันธุ์ ยังได้สร้างสรรค์ สะท้อนแนวคิด ค่านิยม และความเชื่อ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมและประเพณีสืบทอดจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ผสมกลมกลืนกันได้อย่างลงตัว มีร่องรอยเป็นหลักฐานของความรุ่งเรืองในอดีต ด้วยสิ่งก่อสร้างที่เป็นโบราณสถานได้แก่ ปราสาทตำหนักไทร ตำบลบักดอง ซึ่งก่อสร้างราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก และปราสาทภูฝ้ายที่ตำบลภูฝ้าย คาดว่าก่อสร้างราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ปัจจุบันอยู่ในสภาพปรักหักพัง เหลือเพียงเศษอิฐ หิน ดินเผาที่เคยเป็นส่วนของฐานปรางเกลื่อนชำรุด วัดล้านขวด เป็นอีกหนึ่งสิ่งก่อสร้างที่งดงามแปลกตาที่นักท่องเที่ยวต้องตื่นตะลึงเมื่อมีโอกาสมาเยี่ยมเยือนด้วยแนวคิดปริศนาธรรมอันแยบยลของพระครูวิเวกธรรมจารย์ นำขวดแก้วนับล้านใบหลากหลายสีสันมาเรียงร้อยประดับสิ่งก่อสร้างที่เป็นศาสนสถานในบริเวณวัดซ่อนนัยยะถึงความเพียรพยายามทำตัวให้เป็นคนดีมีคุณค่าและต้องขัดถูจิตใจให้ใสประดุจแก้ว งานประเพณีระดับท้องถิ่นที่จัดได้อย่างยิ่งใหญ่โดดเด่น เป็นงานแห่งศรัทธามหาชนได้แก่ งานประเพณีเซนโดนตาเพื่อเซ่นไหว้บรรพบุรุษของชาวเขมรที่ตำบลพราน จัดขึ้นในวันแรมสิบสี่ถึงสิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกปี งานประเพณีบุญผเวทเดือนเมษายนของวัดบ้านสิตำบลสิ จัดประเพณีแห่เทียนพรรษาที่ตำบลกันทรอม งานประเพณีสงกรานต์ของชนเผ่าส่วยที่ตำบลโพกระสัง และงานประเพณีปรางออกเปรียแค หรือประเพณีป้อนข้าวพระจันทร์ซึ่งเป็นประเพณีดึกดำบรรพ์ของชาวตำบลพราน กำหนดทำกันในวันเพ็ญเดือนสิบสองของทุกปี ชาวขุนหาญ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่สำคัญได้แก่ หลวงพ่อตาตนซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิแบบขอม มีตำนานอันศักดิ์สิทธิ์และอภินิหารจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วัดสำโรงเกียรติตำบลบักดอง ในแต่ละวันมีผู้คนเดินทางมาเคารพสักการะอย่างมากมาย ศาลเจ้าพ่อหลวงหารเป็นอีกหนึ่งในศูนย์รวมจิตใจของชาวขุนหาญ และเป็นที่เคารพสักการะบูชาของบุคคลทั่วไปซึ่งกลุ่มพ่อค้าและประชาชนชาวอำเภอขุนหาญ ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดหางบประมาณในการก่อสร้าง มีการจัดงานงิ้วเป็นประเพณีเฉลิมฉลองในเดือนธันวาคมเป็นประจำทุกปี มีคำกล่าวขานว่า หากต้องการสัมผัสพบเห็นวิถีชีวิตและบรรยากาศของทุกภาคในประเทศไทย โดยประหยัดเวลาและไม่เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง ก็ให้มาที่อำเภอขุนหาญที่นี่มีต้นยางยืนเรียงรายสุดลูกหูลูกตา ท้าแรงลมในบรรยากาศของดินแดนด้ามขวานในภาคใต้ มีทิวเขาป่าเขียวเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและน้ำตกที่งดงามชุ่มชื้นในบรรยากาศแบบภาคเหนือ มีสวนผลไม้บริเวณที่ราบเชิงเขา ด้วยผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ ปลูกผลไม้ได้ทุกชนิด เช่นเดียวกับภาคตะวันออก มีน้ำจากฟ้าและระบบชลประทาน สามารถทำนาได้ปีละสองครั้ง ในวิถีชีวิตของคนพื้นราบลุ่มน้ำแบบภาคกลาง และยังคงความเป็นแอ่งอารยธรรมอีสาน อบอวลด้วยกลิ่นอายแห่งวัฒนธรรมประเพณี อันอบอุ่นงดงามแบบดั้งเดิมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ วันนี้ คนขุนหาญจึงมีความภาคภูมิใจ พร้อมที่จะเปล่งเสียงเอ่ยบอกผู้คนอย่างมั่นใจ ภายใต้คำขวัญที่เป็นบทสรุปและเอกลักษณ์ของความเป็นขุนหาญว่า ขุนหาญเมืองน้ำตก สตอดกรสชาติดี มีเงาะทุเรียนหอมหวาน วัดล้านขวดล้ำค่า ปวงประชาสามัคคี มากมีวัฒนธรรม อนาคตข้างหน้า ชาวขุนหาญได้วาดหวัง และใฝ่ฝันร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์การพัฒนาอำเภอว่า ขุนหาญจะก้าวเดินไปสู่ความเป็นเมืองวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ผลผลิตการเกษตรได้มาตรฐาน แหล่งอาหารสู่ครัวประเทศ ขุนหาญวันนี้อาจไม่ได้เป็นเมืองในฝันหรือเมืองในอุดมคติของใครบางคน แต่สำหรับผู้ที่เคยมาเยือนขุนหาญ มักมีคำเล่าขานบอกต่อๆกันไปว่า ขุนหาญเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ ควรค่าแก่การจดจำรำลึกถึง แล้วท่านล่ะ เคยคิดที่จะมาเยี่ยมเยือนสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งเมืองขุนหาญกันหรือยัง